สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูน Channel เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และขับขี่ยานพาหนะด้วยความปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้เรามาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน โดยนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้นางรัชนกคำอ้ายอาจ นิติกรชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีชนัญชิดาสัทธกลาง นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมคณะทำงาน ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และนายจ้างหรือสถานประกอบกิจการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบ ปราบปราม และการดำเนินคดีคนต่างด้าว ลักลอบเข้าทำงานโดยผิดกฎหมาย และการป้องกันการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีพลเอกมงคลคำปามา รองกอรมนจังหวัดลำพูนเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมอบรมโครงการขยายผล การเฝ้าระวังและคุ้มครองแรงงาน จากการหยุดกิจการชั่วคราว การเลิกจ้าง เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิประโยชน์แรงงานตามกฎหมายเพื่อส่งเสริมความรู้ ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะที่จำเป็น สำหรับการปฏิบัติงานให้บุคลากรกรม สามารถแนะนำนายจ้าง ลูกจ้าง และผู้เกี่ยวข้องในสถานประกอบกิจการ สามารถบริหารจัดการด้านแรงงาน ในภาวะวิกฤตและหลังวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้แรงงานได้รับการคุ้มครองแรงงาน ได้รับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา นางสาววรัมพรจำปาโชค และนางสาวปุณิสาสุริยะวงศ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ สอปสจังหวัดลำพูน สปปสเมืองลำพูน สสอเมืองลำพูน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความรู้ เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่พนักงานบริษัทวาโก้ลำพูนจำกัด จำนวน หนึ่งร้อย คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามโครงการโรงงานสีขาว มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตลอดทั้งได้เน้นย้ำผู้ประกอบการ กำกับ ดูแลสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางนันทกาปารดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับทีมตรวจบูรณาการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ออกตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกห้า ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน โดยเป็นแคมป์ก่อสร้างจำนวนสองแห่ง ผลการตรวจ พบลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน แปด คน และไม่พบการกระทำผิดที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน